อันนี้เพลาข้อเหวี่ยง ก็จะมี mark อย่างที่เห็นนะ บนตัวล่างตัวนี้เฟืองสะพานก็อยู่ ตรงกลาง ถ้าเรามองในมุมนี้ก็จะตรง ขวามือก็จะเป็น เฟือง โซ่ปั๊ม อย่างที่เห็นคนนี้จะเป็นจุด ตรงสีเหลือง นี่ก็เป็น2จุด ข้างในก็เป็น1จุด ส่วนนี้ก็เป็นจุดสีดำ มีจุดอยู่นี้ ส่วนข้างในก็เป็น อย่างที่เห็น ส่วนข้างขวา เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายๆผมจะเอาสีนั้นทาไว้2จุด แต่รถยนต์บางท่านถ้าถอดออกมาแล้วจะไม่มีสีนี้ บางท่านอาจจะมีสีขาวแต้มมาไว้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ให้สังเกตจุดซ้ายและจุดขวาก็จะมี2จุด อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงกลาง ก็คือระหว่างกลางของเส้น2เส้นนี้ทั้งเพลาด้านซ้ายและเพลาด้านขวาก็คือมันจะอยู่ลักษณะนี้ ทั้งเพลาไอดีและเพลาไอเสียทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ข้อควรระวังในการถอดประกอบเพลาลูกเบี้ยวไอดีและเพลาไอเสียของเครื่องยนต์ D-Max ให้ท่านสังเกตไปที่ด้านผอมจะสังเกตเห็นว่าด้านขวาที่เป็นด้านผอมก็มีร่องเข้าไปก็จะมีร่องสำหรับ ขันน็อตเข้าไปที่หัวฉีด ส่วนด้านซ้ายของท่านนั้นก็คือฝั่งไอเสีย นั่นคือฝั่งไอเสีย จะตัวโตกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งด้านขวาหรือฝั่งด้านไอดีก็จะมีตัวร่องผอมนั่นเอง ข้อควรระวังลำดับถัดมาหลังจากที่ท่านประกอบเฟืองทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่านเอามือนั้นจับที่เฟืองฝั่งซ้ายที่ผมชี้นี้ และเฟืองฝั่งขวาลักษณะของเฟืองจะต้องแน่นแต่ถ้าท่านจับแล้วเฟืองมีลักษณะของการสั่นคลอนนั่นแสดงว่าท่านประกอบไม่ถูกต้องคำว่าไม่ถูกต้องในที่นี้หมายถึงท่านไม่ได้ใช้เครื่องมือพิเศษในการ ง้างหรือว่าล็อก น็อตเบอร์8ตัวนี้ เนื่องจากว่าข้างในนั้นจะมีสปริงดันอยู่ถ้าสปริงไม่ดันหรือว่าท่านไม่ล็อกนี้เฟืองนี้จะคลอนไปคลอนมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านนั้นทำการล็อกหรือใช้เครื่องมือพิเศษในง้างเพื่อ ให้เฟืองนั้นขยับไปด้านขวาแบบ เฟืองตัวนี้มันจะไม่สามารถ คลอนได้ก็คือแน่นนั่นเอง ทั้งเพลาฝั่งไอดีและเพลาฝั่งไอเสียข้อควรระวังลำดับถัดมานั่นก็คือ ท่านจะสังเกตว่าที่เพลาลูกเบี้ยวฝั่งไอดีนั้นจะมีรอย mark อยู่ เพราะแล้วที่ประกับยึดเพลาลูกเบี้ยวที่ท่านเห็นอยู่นี้จะมีลูกศรตัวใหญ่ชี้ไปข้างหลัง สองจุดนี้จะต้องชี้ตรงกัน จะต้องชี้ตรงกันนั่นก็คือถูกต้อง นี่คือฝั่งของไอดีเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งของไอเสียซึ่งอยู่ฝั่งซ้าย นี่ก็คือฝั่งของไอเสีย จะสังเกตได้ว่ามี mark ขีดตรงที่ฝั่งของตัวเหล็กที่ท่านเห็นนี้ก็จะชี้ตรง ลักษณะนี้ลูกศรเหมือนกัน นั่นคือความถูกต้องที่ท่านประกอบถูกต้อง เมื่อท่านดู mark ทั้งหมดแล้วตรงกันให้ทำการหมุนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นั้นจะต้องหมุนได้อย่างคล่อง ไม่ติดขัด แต่ถ้าเครื่องยนต์นั้นหมุนไม่ได้ แสดงว่าท่านนั้นตั้ง mark ผิด หรือถ้ามั่นใจว่าตั้ง mark นั้นถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นไปได้นั่นคือวาล์วตัวใดตัวหนึ่งอาจจะคดงอ และลำดับถัดมา ถ้าท่านนั้นหมุนไม่ไป เพลาลูกเบี้ยวของฝั่งไอดีและฝั่งไอเสียนั้นอาจจะมีการคด